ให้เธอได้สัมผัสกับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
สวัสดีครับ Health Check จับสัญญาณสุขภาพ รายการที่จะทำให้คุณรู้ทันโรค เรามีความเชื่อเสมอนะครับ ว่าการออกกำลังกายทำให้ไกลโรค แต่พักหลังกลับได้ยินข่าวกันบ่อยๆ ว่ามีนักฟุตบอลล้มฟุบลงไปกลางสนาม ขณะที่กำลังแข่งขันทำให้เกิดคำถามครับว่าทำไมคนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมออย่างพวกเขาถึงเสียชีวิต เพราะโดยปกติแล้วการออกกำลังกายต่อเนื่องหลายปี จะทำให้หัวใจปรับตัวคือแข็งแรงขึ้น และสูบฉีดเลือดได้มากขึ้น เราเรียกภาวะหัวใจแบบนี้ว่า Athlete's Heart หรือหัวใจนักกีฬา ซึ่งภาวะนี้อาจเป็นดาบสองคมนะครับ เพราะในบางครั้งการที่กล้ามเนื้อหัวใจหนาขึ้น อาจทำให้หัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันได้ หากออกกำลังกายมากเกินไป แต่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งกลัวจนไม่ออกกำลังกายนะครับ ช่วงหน้าคุณหมอจะมาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้ว Athlete's Heart น่ากลัวจริงหรือไม่
คนที่เป็นนักกีฬา ถ้าเราเจอหัวใจโตธรรมดานี่ถือว่าเป็นปกติ
มีความรู้สึกดี จากใจดวงนี้ อยากแชร์มันออกไป ให้เธอได้สัมผัสกับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
Health Check กลับมาช่วงนี้ไปดูกันนะครับ ภาวะ Athlete's Heart ในมุมมองของคุณหมอ นายแพทย์บุญเสริฐชาติละออง หัวหน้าสถาบันหัวใจ โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์จะเป็นอย่างไร
พวกที่เล่นนักกีฬาเป็นอาชีพเนี่ย ตัวหัวใจนี่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งเป็นปกติของร่างกายของนักกีฬาอยู่แล้ว คือหัวใจมักจะโตแล้วก็ใหญ่กว่าปกติ ก็เหมือนการเทรนกล้ามเนื้อหัวใจ และทำให้กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยโตขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เป็นนักกีฬา ถ้าเราเจอหัวใจโตธรรมดานี่ถือว่าเป็นปกติ แต่ที่เราเจอบ่อยก็คือในคนที่ ได้ยินข่าวบ่อยๆ ก็คือนักกีฬาที่เล่นกีฬาอยู่แล้วก็เสียชีวิตเฉียบพลัน จริงๆแล้วอัตราการเกิดพวกนี้จริงๆไม่เยอะมาก สองในแสนคน ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าในคนที่อายุน้อยกว่า สามสิบห้า ปีเนี่ยที่เกิดภาวะตายเฉียบพลันในขณะที่เล่นกีฬาเนี่ยมักจะเกิดจากมีภาวะของความผิดปกติของหัวใจตั้งแต่กำเนิดอยู่แล้ว โดยที่ไม่รู้มาก่อน นะครับ ที่เราเจอบ่อยก็คือภาวะที่หัวใจโตและหนาผิดปกติ ภาวะของหัวใจห้องขวาผิดปกติทำให้เกิดการเต้นของหัวใจผิดปกติด้วย อีกอันหนึ่งที่จะเจอได้อันที่สามก็คือเรื่องของมีความผิดปกติของเส้นเลือดหัวใจดังนั้นคนที่เล่นกีฬาเป็นอาชีพหรือเล่นกีฬาเป็นประจำเนี่ยก็ต้องคอยสังเกตตัวเองเหมือนกันว่า เรามีอาการที่เหนื่อยง่ายผิดปกติไปจากเดิมหรือเปล่า หรือว่าระหว่างที่เล่นกีฬามีอาการจุกเสียดแน่นหน้าอกเป็นครั้งคราวหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดเรามีประวัติในครอบครัวด้วย พวกนี้ก็ต้องระวัง นะครับ วิธีที่จะเฝ้าระวังก็คือต้องไปตรวจ ถ้าเกิดให้ละเอียดขึ้น อาจจะต้องตรวจคลื่นเสียงสะท้อนหัวใจที่เราเรียก Echocardiogram ถ้ากรณีคนที่เป็นมาก เราจะไม่ให้เล่นกีฬาที่มีคู่ต่อสู้ คือคือที่มีคู่ต่อสู้ฝั่งตรงกันข้ามนะฮะทำให้มีการใช้พลังงาน แล้วก็ต้องให้หัวใจสูบฉีดแรงเป็นระยะระยะ ซึ่งไม่ดี อันนี้ก็จะเป็นวิธีการออกกำลังกายซึ่งยังทำได้นะครับ
Health Trick วันนี้อยากชวนคุณผู้ชมมาทานดาร์กช็อกโกแลตกันนะครับ จากการศึกษาของมหาวิทยาลัยโมนาชออสเตรเลีย พบว่าสารโพลีฟีนอลส์ซึ่งพบในช็อกโกแลตที่มีความเข้มข้นของโกโก้สูงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยให้การไหลเวียนของเลือดในร่างกายดีขึ้น ลองหาทานกันดูนะครับ แต่อย่าทานมากเกินไป แค่วันละ หนึ่งร้อย กรัมก็พอแล้ว วันพรุ่งนี้ Health Check รายการที่จะทำให้คุณรู้ทันโรค จะพาไปจับสัญญาณโรคอะไรอีกนั้น อย่าลืมติดตามนะครับ วันนี้สวัสดีครับ